ในครม.ผมได้สั่งการไปทุกกระทรวงแล้วว่าจากวันนี้เป็นต้นไปให้รีบดำเนินการ ที่ให้รีบดำเนินการเพราะว่าอยากเห็นวันที่หนึ่งตุลาสามารถปฏิบัติการได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องไปรอยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะปัญหามันเยอะนะครับเพราะนั้น ผมก็จะเริ่มวางแล้วก็ในการให้หน่วยราชการในกรมที่ผมสังกัดเริ่มพิจารณานะครับหรือก็ให้ผู้ที่มีอำนาจเกี่ยวข้องให้เสนอ แล้วก็จะพิจารณาผมตั้งเป้าว่าจะให้เสร็จภายในสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้หรืออย่างช้าไม่น่าจะเกินกลางเดือนสิงหาการแต่งตั้งโยกย้ายทั้งหมดทุกระดับก็จะเสร็จสิ้นเป็นตามกระบวนการ
ไม่กลัวว่าจะเป็นเกียร์ว่างเหรอคะท่านรอง
คิดว่าไงฮะ
เกียร์ว่างช่วงระหว่างที่จะเกษียณอย่างนี้นะคะ
ก็ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกียร์ว่าง นะครับเพราะนั้น ก็ถ้าเกียร์ว่างก็ย้ายเลย ไม่มีปัญหา
ไม่มีใครรอถึงเดือนกันยายนค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยกล่าวย้ำและบอกว่าได้สั่งการไปทุกกระทรวงแล้วให้รีบพิจารณาดำเนินการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงให้แล้วเสร็จในสิ้นเดือนนี้หรืออย่างช้าไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมแล้วก็ให้วันที่หนึ่งตุลาคมสามารถปฏิบัติการได้ทั้งหมดด้วยเหตุผลที่ว่าต้องเร่งขับเคลื่อนแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆส่วนกระทรวงมหาดไทยนายภูมิธรรมยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีปัญหายังไม่มีการพิจารณาปรับเปลี่ยนแต่ถ้ามีก็จะมีเหตุผลอธิบายได้แต่ไม่เคยพูดว่าจะต้องย้ายนะคะเว้นแต่ว่าไปพบตรงไหนมีเรื่องไม่ชอบธรรมอันนี้ก็ต้องพิจารณา และจากคำถามที่ว่ารองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เคยทำหน้าที่เพิกถอนที่ดินอ่าวพายจะอยู่ในข่ายถูกย้ายด้วยหรือไม่เรื่องนี้นายภูมิธรรมชี้แจงค่ะว่าก็ต้องดูกันหลายประเด็นประกอบกันทั้งเขากระโดงที่ดินอ่าวพายแล้วก็อีกหลายเรื่อง โดยระบุว่าต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เข้าข่ายบกพร่องเกียร์ว่างแสดงว่ากระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
สำหรับวาระแต่งตั้งวาระสำคัญครับเดิมวันนี้ก็คือการเสนอชื่อผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่นะครับซึ่งวันนี้นายพิชัยชุนหวชิระก็ยอมรับครับบอกว่าเสนอช้าไปจึงไม่ทันพิจารณาให้แล้วเสร็จในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ยืนยันว่าสัปดาห์หน้าครับครม.เคาะแต่งตั้งได้โดยไม่มีปัญหาใดติดขัดครับ
ผมผมเสนอแล้วแต่ว่า มันมันผมอาจจะเสนอช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไงก็ อาทิตย์หน้าเข้าแน่นอน แน่นอนครับแน่นอน ไม่มีปัญหาอะไรครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ไม่มีครับไม่มีปัญหาครับ
คือไม่ได้เข้าเลย วันนี้ไม่ได้เข้าเลย
ใช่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 ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับ
เป็นชื่อเดิมที่ท่านถือมาในวันนี้ใช่ไหมคะ
ก็ผมยื่นไปแล้วอ่ะนะโอเค
นายพิชัยยืนยันนะครับครม.จะลงมติเห็นชอบได้ในสัปดาห์หน้าครับแต่ไม่บอกชื่อว่าเป็นใครทั้งนี้มีรายงานนะครับว่าวาระเสนอแต่งตั้งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยถูกเสนอเป็นวาระจรครับซึ่งตามกระบวนการจะต้องส่งต่อให้เลขาธิการครม.ตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติก่อนนะครับถึงจะส่งให้ครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบได้ครับ
สำหรับมติครม.วันนี้ค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แถลงโดยครม.มีมติเห็นชอบแต่งตั้งนายแพทย์สมฤกษ์จึงสนามอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และมีมติเห็นชอบนายชาครีบำรุงวงศ์ผู้ตรวจราชการเป็นรองปลัดกระทรวงคมนาคม นายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์จากรองปลัดไปเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบก นายปัญญาชูพานิชผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงคมนาคม และนายปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลผู้ตรวจราชการเป็นอธิบดีกรมทางหลวงค่ะ ซึ่งครม.ก็มีมติอนุมัติตามที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเสนอแต่งตั้งนายกิติกรโล่สุนทรเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีโดยทั้งหมดจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ค่ะ